จาตุรนต์ฉายแสงโพสต์การยุบพรรคตัดสิทธิ์ที่มีมาตั้งแต่เกิดรัฐประหารปี สองห้าสี่เก้า ไม่ใช่แค่การวนลูปแต่เป็นความต่อเนื่องที่รุนแรงขึ้นไปอีกเพราะครั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญถึงขั้นเข้ามาจัดการฝ่ายนิติบัญญัติการวินิจฉัยในครั้งนี้เรื่องหลักคือการแก้ไขกฎหมายส่วนเรื่องอื่นเช่นปราศัยหาเสียงการปรากฏข้อความใน เฟซบุ๊ก รวมถึงการประกันตัวผู้ต้องหาคือเรื่องแวดล้อมเมื่อการแก้กฎหมายนี้ถูกนำมาวินิจฉัยและชี้ว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองปัญหาก็มีอยู่ว่าศาลรัฐธรรมนูญสามารถพิจารณาเรื่องนี้ได้จริงหรือไม่และจะมีผลต่อฝ่ายนิติบัญญัติอย่างไรข้อแรกเรื่องนี้ใช้มาตรา สี่สิบเก้า การใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนล้มล้างการปกครองที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวได้แต่การแก้กฎหมายจะอยู่ในหมวดว่าด้วยรัฐสภาซึ่งโยงการแบ่งแยกอำนาจอธิปไตยเป็นสามฝ่ายซึ่งการแก้ไขกฎหมายโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้อยู่ในหมวดสิทธิเสรีภาพแต่เป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ ข้อสองการเสนอให้แก้กฎหมายเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายได้หรือไม่อธิบายได้เหมือนกับการอภิปรายหรือเสนอญัตติในรัฐสภาที่สสผู้อภิปรายมีเอกสิทธิ์ในการทำหน้าที่ใครจะฟ้องร้องใดๆไม่ได้วงเล็บเว้นแต่กระจายเสียงออกทีวีแล้วหมิ่นประมาทซึ่งรวมถึงการที่สสก็มีอำนาจในการเสนอร่างกฎหมายดังนั้นการแก้กฎหมายจึงผิดกฎหมายมิได้ ข้อสามถ้ากฎหมายนั้นขัดรัฐธรรมนูญจะทำอย่างไรในระบบของประเทศเรารัฐธรรมนูญให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยแต่จะเกิดขึ้นเมื่อกฎหมายผ่านการเห็นชอบของสภาสามวาระไปแล้วและต้องวินิจฉัยโดยอัตโนมัติไม่ต้องมีใครเป็นผู้ร้องแต่ถ้าเป็นพรบทั่วไปต้องมีคนร้องเสียก่อนถ้าไม่มีคนร้องก็เป็นอันผ่านร่างและทูลเกล้าต่อไปดังนั้นรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญมาพิจารณาในขั้นตอนเสนอร่างเพราะเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อกฎหมายผ่านสภาร่างนั้นจะเป็นอย่างไรเช่นในชั้นแปรยติอาจจะแก้ไขร่างจนไม่ขัดรัฐธรรมนูญก็ได้แต่ในทางกลับกันกฎหมายไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่สภาเสนอแก้กันจนกระทั่งถึงวาระสามปรากฏว่าขัดรัฐธรรมนูญสสก็เข้าชื่อกันตามกติกาไปแล้วร้องศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมามาตราใด ทำไมมาตราไหนขัดรัฐธรรมนูญก็ตีตกมาตรานั้น ถ้าบอกว่าขัดทั้งฉบับก็ตีตกทั้งฉบับมันมีระบบป้องกันไม่ให้การออกกฎหมายเป็นปัญหาต่อบ้านเมืองอยู่แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเป็นห่วงอย่างยิ่งว่าจะกลายเป็นบรรทัดฐานและความสัมพันธ์ของศาลรัฐธรรมนูญกับฝ่ายนิติบัญญัติที่เป็นปัญหาต่อในอนาคตคราวนี้เวลาเสนอกฎหมายจะรู้ได้อย่างไรว่าจะไปเข้าข่ายหรือผิดมาตราไหนหรือไม่ต่อไปอาจทำให้สสหรือทั้งสภาหรือสสที่ยกมือเห็นชอบกฎหมายที่สุดท้ายถูกวินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญแล้วต้องถูกตีตกติดคุกติดตารางหรือขัดจริยธรรมไปเลยหรือไม่ และเมื่อต่อไปจะต้องตัดสินว่าจะยุบพรรคอีกแล้วหรือไม่ผมก็ใจหายและมันน่าใจหายมากกว่าคำว่าอีกแล้วเพราะครั้งนี้มันมีผลกระทบต่อบทบาทอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาที่เป็นเรื่องใหญ่มากการยุบพรรคผมพูดมาเป็นร้อยครั้งแล้วว่ามันไม่เคยถูกหลักประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมซึ่งไม่มีประเทศประชาธิปไตยที่ไหนเขาทำกัน